ครับกอเดียวอิ่มค่ะ ยังไม่อวบเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่โออยู่ กอนี่แบบว่า ไม่เรียวนะ แต่อวบอวบกว่ากอเมื่อกี้ หลังที่ทำงานจ้า หลังที่ทำงานหน้าที่จอดรถบังดู ขึ้นมาสวยยะก็ปลูกไว้จ้ะ กอสวยมาก งามสุดๆ ครับกอเดียวอิ่มค่ะ ยังไม่อวบเท่าไหร่นะจ๊ะ แต่โออยู่ มึงดู หนาแน่นมาก เยอะ เนี่ยกำลังเป็นดอกตุ่มๆเลยจ้ะ งาอวบก็มีอยู่กิ่งอวบอวบก็มีอยู่ค่ะ สวยสุดๆ สวยสุดๆค่ะ เลิศมาก คนอีกกอหนึ่ง สนามหญ้า มีกอหนึ่งค่ะ โอ้โห แม่ กอนี่แบบว่า ไม่เรียวนะ แต่อวบอวบกว่ากอเมื่อกี้ กรอบมาก แค่นี้ก็พออิ่มแล้วจ้า สุดๆกอนี่ไม่สวยเท่ากอเมื่อกี้นะจ๊ะ สภาพยับเยินกว่ากัน เนี่ยทั้งนี้งามๆเหมือนบ่ คือสนิมบ่เยอะทั้งเนี่ยแต่ว่าทั้งเนี่ย สนิมเยอะกว่า ผักติ้วค่ะยอดแดงๆเห็นไหม ไม่ยอดดอกแดงๆค่ะ เปรี้ยวๆจ้ะตัวนี้ ก็รสชาติคล้ายๆผักติ้วนี่แหละจ้ะ รสชาติคล้ายๆผักติ้วคล้ายๆใบบักขามนี่ค่ะ กินกับป่นก็ได้ค่ะ กินสด กินสุก กับป่นแกงส้มใส่ต้มปลาสิค่ะ แถวนี้เป็นดอนผักติ้วเลยค่ะ ดอน แต่ว่าเขาค่อนข้างแก่แล้วจ้ะ ค่อนข้างแก่แล้วค่ะ หน่อยนะว่าแก่อย่างเดียวค่ะ หน่อยนะ แต่ว่าเยอะ อันนี้ผักติ้วค่ะ อันซุ่มในบ่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ ก้านเขาก็จะประมาณน้อยๆน้อยๆแดงๆนี่สิค่ะ ไม่สน ผักติ้วจ้า เห็นไหม จ้าก็จะ ช่วงนี้เริ่มเสียบยอดขึ้นมาค่ะ เสียบยอดขึ้นมาจากแบบว่าพุ่มไม้ป่าต่างๆ ป่าละเมาะ โอ้ย อันนั้นกระถินหวานเนี่ยนะ ไอ้นี่เหมือนแต่ไม่ใช่ บ่แม่นผักติ้วเด้อค่ะ อันนี้คืออยู่นี่ นี่อันนี้คืออยู่ คือผักติ้วอยู่ กำลังเสียบยอดขึ้นมาค่ะ แต่ว่าเป็นดอกไม้ค่ะซุ่มนี่ นี่ผักติ้วเขาจะประมาณนี้ค่ะ นี่ผักติ้ว อันนี้บ่แม่นจ้ะ แม่ ยอดผักติ้วเขาค่ะ ประมาณนี้ ผักติ้วเขาต้นนี้ยังงามค่ะ ผักติ้วดูใบ นี่ใบกกใบเงาเขาค่ะ คล้ายๆรูปดาบนี่แหละ นี่ก็จะเป็นชีหอมฝรั่งจ้า พอมันขึ้นช่อดอกมาจะประมาณนี้ใบที่ติดช่อดอก เดี๋ยว ใบกกใบ เข้าบ่เห็น อันนี้ดูใบที่ติดช่อดอกไปก่อน ก้านเขาขึ้นมา หอมคล้ายๆผักชีหอมผักกันแพ้วเลยจ้ะ นี่เราก็จะกินก้านดอกเขาอย่างนี้ค่ะ หอมมาก หอมมาก เนี่ยใบกกใบเงาเขาจะประมาณนี้จ้ะ ใบกกใบเงาเขาจะแบะๆกับพื้น แต่ว่าพอเขาขึ้นช่อดอกมาเขาจะเริ่มพุ่ง เราก็จะกินก้านมันก็จะอร่อยจ้ะ หอม โอ้โห ฝนตกข้ามหัวฮะตอนนี้ จะอยู่ตามสวนทั่วๆไปนี่ค่ะ ตัดหญ้าดูก็สิบ่ได้กินผักหญ้าค่ะ เนี่ยใบเขาจะแบะๆเนี่ยนี่พุ่มหนึ่งเห็นไหม พุ่มหนึ่ง นี่อีกพุ่มหนึ่ง เนี่ย ใบเขาประมาณนี้จ้า เห็นไหม เนี่ย แต่พอเขาขึ้นช่อดอกมาไงเขาก็จะยาวจะโลดขึ้นมากอะ เราก็จะเก็บกินจ้า โอ้ยตัวนี้เป็นหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะ คนความดัน ต่ำห้ามเลยนะจ๊ะ ก็เบิ้งสรรพคุณเบิ้งอย่างเขาได้นะคะตัวนี้เราก็ไปต้มเป็นชาเป็นอะไรก็ได้ กินกับก็ได้ค่ะ กินสดกินสุกได้หมดเลยจ้า แล้วก็ไปทำน้ำยา นวด เนี่ยได้ใช้ได้ทุกคน แต่ถ้าจะทานจริงๆก็ ถ้ากินเป็นชาเป็นอย่างกันระว่างความดันตกค่ะน่าเหมาะสำหรับคนความดันสูงเยอะมาก เยอะมากหญ้าเอ็นยืดเราเยอะมากค่ะ นี่ฝนตกคำหัวนะคะ ต้องรีบแล้วค่ะ ต้องรีบแล้วค่ะ ฝนลงเม็ดเลยค่ะเห็นไหมคะโพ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 อยู่ หญ้าเอ็นยืด ผักติ้ว ผักชีหอมฝรั่ง อันนี้ดอกหญ้าเอ็นยืดจ้ะ ผักกาดสนิมจ้า มาค่ะ แกงอ่อม อันนี้เป็นกาดสนิม สามชั้น หอม อัน ยำถืกอัน ผักชีหอมฝรั่งค่ะ หอม เขาจะ หอมคล้ายๆ คล้ายๆ ผักชีหอมนะคะ แต่จะออกไปทางผักแพว ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งค่ะ หอม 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 กลิ่นจะออกไปทางผักไผ่นะจ๊ะ ผักแพว ผักไผ่ โอ้ย เหี่ย <laughs> พริกหน่วย กาดสนิมอ่อม เกลือ อร่อย มีพริก ว่าเผ็ด มีพริกค่ะ พริกเขียว บักพริกกนสั้นค่ะ เขียวแล้วก็กาดสนิมแล้วก็สามชั้น หอมมาก เผ็ดสิคะ เจอลูกโดดไปสองหน่วย เผ็ด อร่อย บ่กล้าใส่ค่ะลูกโดด เผ็ดไม่ไหวจะเคลียร์ ผักกาดสนิมแกงอ่อมนะจ๊ะ แต่ว่ากาดสนิมที่มันเริ่มยาวๆจังสิเราเริ่มช่อดอกมากก็ ค่อนข้างขมอยู่จ้ะ ถ้ามาพริกอีกแล้วว่าสิบ่ ใส่อะ เผ็ดเผ็ดบ่ไหวสิเคลียร์ค่ะลูกโดดแม่ขวัญ อ่านบ่มีผักอีตูจ้ะบ่ได้ใส่ ผักอีตูคือแมงลักจ้ะ เผ็ดแล้วก็เริ่มน้ำมูกไหลจ้ะ อร่อย กาดนิ่มจ้ะกาดนิ่ม ค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆสุขสุขคนจ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับสำบายดีค่ะลำลำรวยๆสุขสุขคนนะบ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน